หนาวไหมหนาวไหมคะ
หนาวไหมคะ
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 หนาว หนาวไหม
หนาว
ไหนฟูจิอยู่ไหนไหนฟูจิอยู่ไหนนี่
จีอยู่ไหน
จิอยู่ไหนชี้นี่นี่นี่จิอยู่นี่เอาชี้
จีอยู่ไหน
จิจินี่จิ
โอ
จิ
้
ดูจิเห็นจิยังเห็นจิยังนี่เห็นจิยัง เห็นยัง นู่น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  อู้
เออเห็นไหมชี้เลย
นู่นใช่ จิ
อืม
จิ จิอยู่นู่นสวยไหม
Morning และสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็ต้องขอกราบอภัยนะฮะ เสียงผมเนี่ยมันยังไม่กลับมาเป็นปกติสักที พูดทีไรมันก็ขึ้นจมูกตลอดเวลาสำหรับใครที่รำคาญเสียงผมก็ขออภัยด้วยนะ เพราะผมก็รำคาญเหมือนกัน <laughs> ใช้ชีวิตลำบากมากครับ เป็นหวัดในหน้าร้อนของเมืองไทยเนี่ยนะ ผมเป็นหวัดมาตั้งแต่อยู่ญี่ปุ่นแล้ว จนกลับมาก็ยังไม่หายสักทีนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตดูหน้าเทรดที่เราให้ไว้เมื่อวานนะครับ THIL ปั้ง ผมทำตามคำพูดได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป้าหมายแรกเนี่ยมันมาถึงเรียบร้อยแล้วนะฮะ 2.26 นะฮะ เดี๋ยวรอดูการพักตัวของ THIL นะ ถ้าใจดีมันจะย่อฮะ ก็คือมันจะย่อลงนะครับ แต่ถ้าให้สวยเลยนะผมจะบอกนะ ถ้าให้สวยก็คือออกอย่างนี้ นะครับ ออกเข้าแท่งนี้แหละ ไปออกข้าง 3 วันแล้วก็เด้งต่อ แต่ถ้าใจร้ายคือไปเลย ซึ่งมันไปง่ายอยู่แล้วครับ คือหุ้นมัน น้ำหนักมันไม่ค่อยมากเท่าไหร่ ก็มีโอกาสที่จะแบบ ชูดแล้วก็กระชากไปเลย นะครับ แต่ถ้าเกิดพักลง ก็ไม่ได้ว่านะฮะ พักลงก็เดี๋ยวหาจังหวะในการเล่นใหม่ก็ได้นะครับ แต่ผมกลัวว่าไม่แบบแรกก็แบบ2ก็รอดูต่อแล้วกันนะครับ เพราะว่าเขาปิดได้เต็มแท่ง โดยปกติแล้วการไปชนแนวต้านอย่างเงี้ย มันจะทิ้งไส้แต่ตัวเนี้ยมันปิดเต็มแท่ง มันก็คงมีอะไรดีแหละนะครับ ทีนี้ถัดมา SCC พักตัวนะครับเซเป้อันนี้สวยนะ PSP บอกแล้วไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ MGC พักตัวมาลี โอ้โห ลูกพี่ทำไมไม่โอ้โห นะไม่รู้จะว่าไงนะ ก็ มันก็ไปชนแนวต้านได้นะ 14.5 นะครับลงมาพักตัวอยู่ในตำแหน่งเดิมรอลุ้นต่ออีกวัน2วันนะครับ ลานานี่ต้องระวังแล้วนะฮะ JMT โอ้สวยนะสวยนะนะครับกันกุลสวยนะครับ AWC สวยนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คตัวดัชนีนะครับเห็นไหม พูดไว้ผิดปะ เปิด position long ถูกไหมเดี๋ยวเราคุยกันใช่ไหมเปิด position long ถ้าจะ short ให้ไปเตรียม short นิดหน่อย นะครับแต่หลักๆเราจะเน้นการ long ก็ ดูแล้วกันนะใครตาม TFEX มานะทีนี้ ในตำแหน่งเนี้ยผมบอกว่าให้นับ5วันนะครับผลก็คือไม่เกินวันศุกร์ถูกไหมอ้าวนับ1 2 3 4แท่งที่4ไปแล้วเพราะฉะนั้นก็อยู่ในแผนเดิมซึ่งเราพูดมาตั้งแต่ต้นแหละ พูดตั้งแต่ผมกลับจากญี่ปุ่นเลยถูกไหมผมให้เท่าไหร่1405 1410ผมให้2เลขนี้โดยที่ผมบอกว่า 1,400 มองข้ามไปได้เลยนะฮะแล้วมันขึ้นมาปั้งแล้วมันก็พักใช่ไหม พอพักปุ๊บผมบอกเลยว่าพักตัว 3-5 วันนะครับก็นับเลย1 2 3 4นะครับทีนี้แท่งถัดไปถ้าลูกพี่เขาจะยึกอีกนะ ตามสไตล์นะถ้าลูกพี่เขาจะยึกก็ยึกยึกยึกแล้วก็ไปนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ยึกก็ไปเลยนะครับก็จะไปชน1405ตามแผนที่เราให้ไว้นะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็ยังเป็นการ follow นะครับลองอยู่นะมาดู S50 เหมือนกันเป๊ะดู5นาทีนะครับ ดู5นาทีตอนกระชากขึ้นไปนะครับดึงลงไหมตอนกระชากขึ้นไปดึงลงนะครับพอกระชากก็ ไปต่อเห็นไหมมันเป็นการดึงลงเพื่อไปต่อตรงนี้ก็จะเหมือนกันนะครับก็จะมีการกระชาก ลงนะฮะแต่เป็นการลงเพื่อไปต่อเหมือนกันนะครับแต่ว่าใครที่รัน L มาก็ L ต่อได้อันนี้ไม่มีปัญหาหรือจะ take profit ก็ได้นะครับแต่มันยังไม่สุดเทรนนะ ถ้าจะไปรอสุดเทรนก็ หรือแบ่งขายบางส่วนก็ได้นะครับแบ่งขายส่วนน้อยเหลือส่วนใหญ่ไว้รันต่อแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหุ้นวันนี้นะครับติดสแกนตัวไหนน่ากลัวนะครับไล่มาตั้งแต่ชุดแรกที่ จะต้องระวังก่อนนะครับตัวแรกเนี่ยเหมือนจะสวย หุ้นซ่าเนาะ ZAA เหมือนจะสวยใครบอกก็ว่าสวยครับการพักตัวเนี่ยถือว่าทำได้ดีการยืนสวยแบบ เต็มประตู 100% หน้าตาแบบดีมากนะครับแต่ว่า ซ่าเนี่ย ชอบหลอก นะฮะยืนได้วันถัดมาก็ตบ คือมันชอบหลอกอ่ะเอาง่ายๆนะครับ อย่างตัวซ่าเนี่ย ผมเน้น 5 นาทีแล้วกันนะครับ ห้ามหลุดนะ 1.33 ถ้าหลุดถอยได้เลยครับ นะ trigger point นะ 1.33 ห้ามหลุด ถ้าหลุดก็เตรียมตัวให้ดีนะแค่นี้นะครับ ไม่ใช่กราฟไม่สวยนะ สวยแต่ระวังสวยประหาร ตัวนี้เตือนมารอบที่ 812,453 นะ BCPG นะครับ ก็ยังร่วงลงต่อนะอันนี้ก็ร่วงลงต่อได้เรื่อยๆ แต่ เชื่อผมนะฮะสุดท้ายแล้วนะ สุดท้ายแล้ว พอมันต่ำกว่ามูลค่ามัน ตอนนี้มันยังไม่ได้ต่ำกว่ามูลค่านะ7 บาทเนี่ย <laughs> ใช่7 บาท 7 บาทจะไม่ได้ต่ำกว่ามูลค่า แต่วันใดวันหนึ่ง ที่มันต่ำกว่ามูลค่ามัน ฟังดีๆนะ วันใดวันหนึ่งที่มันต่ำกว่ามูลค่ามัน มันจะถูก กลับมาเล่น แต่ตอนนี้ยังไม่ใช่นะสัญญาณยังไม่มีเดี๋ยวมีสัญญาณเมื่อไหร่เดี๋ยวเราเอามาเล่าให้ฟังนะครับ ถัดด้วยตัวดูโฮมดูโฮม pattern ยังไม่ได้เสียทรง นะ pattern ยังไม่ได้เสียทรงแต่เอามาให้เฝ้าระวัง ว่าถ้าหลุด 11 บาท จะกลายเป็น head and shoulder นะครับ แล้วก็จะลงมาลุยแถวๆ9บาท ตรงนี้ก็ ระวังนิดนึงนะครับลานนาเป็น A shape แล้ว อันนี้ถอยได้เลยครับ ไม่ต้องลุ้นนะ อันนี้ A shape นะฮะ ก็มีโอกาสไปแตะ 14.8 ได้นะครับดิโต้อันนี้เป็นการเด้งเพื่อลงต่อนะครับ ไม่ได้มีการกลับตัว ก็อาจจะรอที่ 21 นะครับ CPN นะครับ เด้งเพื่อลงต่อ ก็มีโอกาสลงมา test ที่ 62 ได้ พวกนี้ต้องระวังนะครับ ถัดมานะครับคือทีรับทีรับเนี่ยนะครับ เนื่องจากมันมาชนต้าน แล้วจุดของการพักตัวมันอยู่ตรงไหนครับ อยู่ตรงนี้ครับ ดูนะ การพักตัวอยู่ประมาณ 1.2 ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 1.64 ตรงนี้มาเกินลิง คือมันมาไกลมากครับ มีโอกาสโดนตบก่อนที่จะไปต่อนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ไม่ควร ไล่ราคาเด็ดขาด ต้องให้เกิด A shape นะ ต้องบังคับให้เกิด A shape หลังจากนั้นเดี๋ยวเราค่อยไปซื้อตอนมีการกลับตัวโซนด้านล่างนะ อันนี้ฝากเตือนด้วยนะครับ อ่ะ ต่อนะครับ ชุดนี้จะกลายเป็นชุดหุ้นสวยแล้ว มีตัวไหนบ้าง มาเริ่มกันนะครับ ตัวแรก STA นะ ตรงนี้เนื่องจากมันเป็นเทรนขาขึ้นที่แรงมากๆ สามารถ follow trend ได้แต่ให้เช็คนะครับ ใน time frame 5 นาที โดย stop loss time frame 5 นาทีจะอยู่ที่ 21.60มีโอกาสเบรกแน่ๆครับ 21.5 นี่เบรกแน่ๆก็น่าจะไปเจอกันข้างบนนะครับก็ให้เลื่อน stop loss ตาม time frame 5 นาที 5 นาทีนะย้ำนะครับอย่าไปดูใน time frame day มันไม่เห็นโอเคนะ ถัดมาคือ AAV AV ยังไม่ต้องเข้าแต่กราฟนี่มาดีมาครบสมบูรณ์แบบทุกอย่างนะครับ ให้สังเกตดูการพักตัวนะครับถ้าพักตัวอยู่โซน 2.40 บวก เป็นต้นไปเล่นได้แต่ถ้าพักตัวต่ำกว่าเลขนี้ไม่ต้องเล่น ฟังไว้ดีๆนะ ฟังแบบมีสตินะอย่าฟังแค่ชื่อหุ้นนะหลายๆคนฟังแค่ชื่อหุ้นอย่างเดียวแล้วก็ตายนะตายแล้วก็มาบ่นทีหลังนะโอเคถัดมาคือ Synnex Synnex นี่คือการกลับตัวต้นเทรนนะครับถ้านับเป็นคลื่นกรอบใหญ่เนี่ยเห็นไหมอันนี้ 1 อันนี้พักตัว A ชุดนี้จะกลายเป็น B B จะเป็น Impulse หรือว่าเป็นชุดขาขึ้น รอบนี้นะครับมีโอกาสที่จะไป test high ได้ด้วยซ้ำนะตรงนี้มันจะเป็นต้นเทรนจริงๆนะครับแต่ ใช้ระยะเวลานะกว่ามันจะไปถึงปลายที่12 บาทเนี่ย อาจจะกินระยะเวลา 1 เดือนหรือมากกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ตรงนี้เทรนเข้ามาแล้วเอาจะ XD อีกบ่ XD 26 ตังก็ไม่มีผลอะไรครับเพราะว่ามันไม่ได้เยอะมากนะฮะ ถัดมาคือ BVG นะครับ BVG เนี่ยโอ้โหกราฟมาชูชันมากแนวต้าน5 บาทถึงแน่นอนนะ5 บาทถึงแน่นอนให้ stop loss ไว้นะ 4.46 นะครับต่อด้วย Panel หุ้นใหม่ นะอันนี้ทำหน้าต่างวะทำหน้าต่างหรือทำอะไรสักอย่างนะ Panel นะครับกรอบนี้เกิด V shape แล้วลุ้น test ต้านนะครับมีโอกาสทะลุได้นะ3บาท4 สตางค์ต่อด้วย TRT อันนี้สวยสวยแบบสวยจัด สวยจัดแต่ volume น้อยไปหน่อยนะ ก็กรอบนี้นะครับวาง stop loss ที่ 2.92 ได้เลยนะครับน่าจะเบรกได้นะ 3.12 แล้วก็จะกลายเป็นรอบใหม่นะครับแนวต้านจะอยู่ที่ 3.4 นะฮะแล้วก็ TACC ใครที่ติดตามเรามาสักพักหนึ่งแล้ว นะ TACC ผมพามาจบคลื่นชุดแรกที่ 5 บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครที่ฟังมานานเนาะ ผมน่าจะพูดโซนนี้จริงๆผมพูดมาตั้งแต่ข้างล่างแล้วนะครับแต่โซนเนี้ยผมบอกว่าตรงเนี้ยเนี่ย ช่องละ2สตางค์เนี่ยมันแค่น้ำจิ้ม ใช่ไหมช่องละ2สตางค์แค่น้ำจิ้มพอมันรันมาถึง5บาทหลังจากนี้คือของจริงเพราะการขยับขึ้นแต่ละช่องจะกลายเป็น5สตางค์ ฟังดีๆ การผ่าน 5 บาทจะผ่านยากแน่นอน ผมเดานะ จะมีการพักตัวแถวนี้ แต่จะเป็นการพักตัวเพื่อไปต่อ เพราะเดี๋ยวมันจะมีข่าวดีออกมา ต่อสัญญาเซเว่นอะไรพวกนี้นะ เดี๋ยวมันจะมีข่าวดีออกมา ซึ่งมันจะต้องต่อเนี่ยภายในปีนี้เนี่ย แล้วทางผู้บริหารก็บอกว่าต่อได้แน่นอน ผมไม่รู้ว่าข่าวมันมาหรือยังนะ เพราะว่ามันไป 5 บาทแล้ว ผมไม่ได้ตามเช็คนะครับ แต่ว่าเนี่ยถ้าเกิดมีข่าวเดี๋ยวมีสัญญาณดีอะไรดี ก็มันก็จะทะลุ 5 บาทแล้วขึ้นไปเรื่อยๆ โอเคนะ เพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้ผมจะมองว่านะครับมีการพักตัวจะเป็นการพักเพื่อหาจังหวะขึ้นต่อ ส่วนใครไม่มีเดี๋ยวรอดูแนวโน้มของการพักตัวว่าจะมีจังหวะเล่นอยู่ตรงไหนนะครับ ถัดมาคือ PTGC สวยสวยจริงๆนะครับหลายตัวของวันนี้สวยมากนะครับ PTGC ถ้าเล่นในกรอบนี้นะครับ stop loss จะอยู่ที่ 38.75 แนวต้าน 41 บาทครับ แล้วก็บ้านปูโอ้ขนาดบ้านปูยังจะมาเลยอะ บ้านปูพูดตรงๆนะ มันยังไม่กลับตัวแต่มันทำท่า นะมันทำท่า แล้วก็อย่าหวังอะไรมาก เพราะดู <laughs> เขามาไกลเขามาไกลมากนะฮะการที่จะกลับตัวมันต้องกลับตัวในคลื่นกลางนะครับ ตรงนี้มันเป็นแค่คลื่นย่อย แล้วก็คลื่นย่อยนี้ไม่กลับตัวด้วยซ้ำถ้าเกิดใครเล่นกรอบนี้นะครับ ผมฝากวานนิดนึงเนาะ stop loss อยู่ที่ 5.55 ไม่ได้หัวเราะใส่นะ แต่มันคือ 5.55 จริงๆนะครับ แนวต้านตัวนี้ก็ลุ้นกรอบไม่เกิน 6 บาทนะครับ แล้วก็ BEC นี่กำลังมาเลย นะ BEC กำลังมานะครับ stop loss อยู่ที่ 4.4 ก็แคบเหมือนกันนะครับ แนวต้านจะอยู่ที่ 4.9 จนถึง 5 บาท แล้วก็ตัว BLA นี่ฝากตามหน่อยแล้วกันนะครับ BLA ผมลุ้นแถวแถว 19.3 นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายคือ plus plus ทรงดี นะ พักตัวดี แต่ ยังไม่ต้องรีบเล่นก็ได้อ่ะยัง plus เนี่ย คือถ้าเกิด เข้าใจดีนะครับ มันย่อลงมา <laughs> โซนนี้เป็นโซนซื้อเลยนะผมบอกเลยนะ โซนแบบ 6.3 ถึง 6.5 มันคือโซนซื้อเลย ถ้าได้ราคาเนี้ย เก็บไปเลย แต่ถ้าเกิดเขาใจร้าย มันกระชากขึ้นไปเลยนะครับ ถ้าเกิน 7.4 เมื่อไหร่ก็จะเป็นโซนซื้อเหมือนกัน นะครับมีอยู่ 2 โซนนะ ไม่โซนบนก็โซนล่างอยู่ที่ว่าเราใจร้อนหรือใจเย็น เจ้าเขาจะใจดีหรือว่าโหดเหี้ยม ก็ต้องมารอดูกันต่อนะครับอ่ะทีนี้ ถ้าให้ผมเลือก ให้ผมเลือกโอ้โห วันนี้บอกตรงๆมันสวยหลายตัว ถ้าเตรียมเฝ้า นะถ้าเตรียมเฝ้า เอาสักระยะ 3 สัปดาห์ถึง 1 เดือนแล้วกัน ผมจะดูซินเน็กนะครับ ยังไม่ต้องเล่นตรงนี้ก็ได้ รอย่อก็ได้ เพราะยังไงมันก็เล่นทรง A อยู่แล้ว รอย่อก็อาจจะได้แถวแบบ 10.4 ก็ได้ แล้วเราก็แบบ run ต่อไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเล่นแบบระยะประชิด นะระยะประชิดมาก เอาตัวไหนดีวะ GCC เนี่ยผมคิดว่าต้องรอนะ ลองดู STA ไหม ถ้าระยะประชิดนะเพราะว่าตัวนี้เราให้เล่นใน time frame 5 ทีอยู่แล้ว โอเคก็ผมเลือกให้ 2 ตัวนะครับ แต่ว่าใครชอบตัวไหนก็อย่าลืมนะ ไปทำการบ้านต่อนะ ไม่ใช่แบบตัวนั้นตัวนี้ไป มันต้องดูด้วยว่าเหมาะกับเราหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราเข้าสู่ช่วงท้ายนะครับ ช่วงตอบคำถามแต่ก่อนที่ไปตอบคำถามนะครับ ก็ ขออธิบายก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้เรามีคอร์ส VIP รุ่นที่ 3 กับโปรโมชั่นเดือนมีนาคม แต่จะเปิดรับสมัครถึงวันที่ 18 มีนาคมเท่านั้น ใครที่สนใจนะครับอยากจะฝึกดูหน้าเทรดอยากจะพัฒนาฝีมือในการเทรดของตัวเอง แล้วก็มีผมแล้วก็มีอาจารย์ออฟนะครับคอยประกบให้เนี่ยนะครับคุณสามารถ เรียนรู้กับพวกเราได้ในรุ่น 3 นะครับ VIP ตัวนี้จะพาดูตอนปิดตลาดนะครับ วันจันทร์วันพุธวันศุกร์นะครับ ช่วงเนี่ยแหละตั้งแต่ 18 มีนา จนถึงปลายเดือนเมษาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยู่กันจุกๆ ยาวๆ แล้วนอกจากพาดูหน้าเทรดแล้ว เราก็ยังสอนเนื้อหาที่เพื่อนๆสนใจ เช่นในคอร์สนี้พาดู bid offer นะสอนหลักในการดู bid offer หุ้นจะเล่นหุ้นจะลากมันเป็นยังไงนะครับ สอนดูพื้นฐานหุ้นแท่งเทียนเป็นยังไง คือจัดให้ตามคำขออ่ะพูดง่ายๆ ใครที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ที่ Line @MoneyHero ตรงนี้ได้เลยครับผมคำถามผมจัดเรียงให้ใหม่ โอ้โห มาเพียบเลย 42 นะฮะ ขอแนวโน้มซินเน็กหน่อยครับ มีโอกาสที่จะลงมาให้รับโอ้ซินเน็กเราพูดไปแล้วเนาะแนวต้าน 11.8 ใช่หรือไม่ครับ ที่จริงผมเม้นไว้ในคลิปเมื่อวานแต่อาจารย์น่าจะ refresh ไม่ทัน เม้นดึกไปหน่อย มันจะทันได้ไงล่ะพ่อหนุ่ม เพราะว่า ตอนที่ผมอัดคลิปอะผมกด refresh แล้วถูกต้องไหมถ้าเกิดใครดูนะ ผมกด refresh แล้วแล้วมันติดมาแค่หนึ่งข้อความเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าพ่อหนุ่ม คอมเมนต์ดึกเกินเนี่ย เช่นคลิปเนี้ยผมอัดตอน 21:40 น.ถ้าหลังจากนี้ก็คือไม่ได้ตอบแล้วนะครับแต่ซินเน็กผมให้ไปแล้วเนาะ ขอนุ่มลองเจมาร์ดเหรอ เจมาร์ดมันยังไม่กลับตัวปะ ขอเช็คแป๊บนะครับ เจมาร์ดมันยังไม่กลับตัวครับ ยังไม่สวยในกลุ่มเนี้ยผมมอง JMT นะ นี่เคยเล่าไปแล้วเนาะขอสอบถามราคา STA จะไปถึง 22ไหม แสดงว่าแต่ละคนที่ทักมาเนี่ย คือสายตาแทบจะตรงกันแล้วนะ เนี่ยเราคัดหุ้นคล้ายๆกันมา STA คิดว่าเกินครับ 22 คิดว่าเกินครับ น่าจะไปนี่ขอดูต้านเก่าเขานะ ต้านเก่าเขาอยู่ที่ 23.5 นะครับ ขอแนวต้าน BEM BM ก็สวยครับ BEM อาจจะไปช้านิดนึงครับ แต่แนวต้านเขาจะอยู่ที่ 8.75 ครับ ของหุ้นอมรินทร์ เนี่ยนะ มันมีคนเล่นไหมวะ เป็นอย่างไรบ้างครับ ราคาทุน 4.98 ครับ ผมว่ามันเป็นหุ้นที่คนไม่ค่อยเล่นอ่ะ มันมี volume ขนาดนี้เลยเหรอวะ <laughs> เดี๋ยวนะ โดยปกติเลยเขาเทรดกันวันละแสนหุ้น หุ้นละตัวละ4 บาท โอ้ไม่น่าเล่นเลยฮะ โอ้โหแล้วไปค้างบนดอย คือถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ อมรินทร์เหมือนกับเขาย้ายตระกูลอะ จากเดิมที่คนเคยถือไว้เขาก็ เหมือนกับยักให้กับตระกูลนึงอะเหมือนกับกำลังเปลี่ยนเจ้าของอะ แล้วมันก็แบบ ไม่รู้ว่าทำ tender offer หรืออะไรหรือเปล่านะ มันก็เลยค้างกันที่ราคานี้ ก็ระวังระวังเอาไว้หน่อยแล้วกันนะครับนะ ตรงนี้มาดูแนวโน้มอะไรไม่ได้นะฮะ ขอแนวโน้ม NCL ผมว่ามัน A shape แล้วครับ นะกรอบตรงนี้มันจะย่อลงเรื่อยๆครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีของต้องรีบขายครับผม ขอแนวโน้ม Rocktech ไม้แรก 55 ตังค์และทุน 60 ตังค์ Take Profit ไม้แรกแล้ว มีโอกาสถึง 80 Rocktech มันก็ไปเรื่อยๆของมันเนาะ เนี่ย 71 แล้ว จะไปถึง 80 ไหม ผมว่าแบ่งขายไปตลอดทางดีกว่านะครับ แนวต้านมัน 82 ตังค์แต่ถึงไหมไม่รู้ก็ให้แบ่งขายไปตลอดครับ พินทุน 6 บาท 42 ขายหลัง XD หรือถือต่อดี อันนี้แล้วแต่แผน แล้วแต่แผนเลยนะ ว่าซื้อมาเนี่ยเพราะอะไร หรือแบบอยากได้ XD ไหมมัน XD เยอะอยู่นะ แต่ถ้าขายหลัง XD เนี่ย สู้ชิง ขายก่อน XD ดีกว่า ถ้าจะขายนะผมให้ช้อยใหม่นะ ถ้าจะขายขายก่อน XD แต่ถ้าจะถือต่อก็คือถือต่อไปเลย จะมาขายหลัง XD และถือหรือถือต่อนี่มัน ช้อยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่วะ เพราะว่า XD มันเยอะมันน่าจะร่วงนะครับ พรามนะฮะ เด้งวันนี้น่าสนใจไหมครับ ยังไม่มีของเด้งวันนี้ อ๋อ ชุดนี้แหละครับ มันก็ไม่ค่อยเด้งเท่าไหร่เนาะ น่าสนใจไหมก็ <laughs> เป็นผมไม่สนใจนะ เพราะว่า ไซส์มันเล็กมากนะครับ แต่ถ้าอยากเล่นจริงก็ stop 153 ตังค์ครับ ถ้ารับได้ก็เล่นครับ stop 153 ตังค์จะขาดทุนประมาณ 20% นะครับ ค่าหมายอาจารย์ทุน 13.8 ขายไป 14.6 ยังมีแนวโน้ม ย่อเล่นเด้งขายดีไหมโอเคเฮ้ยนี่ลูกศิษย์อาจารย์ออฟนะนี่ <laughs> ใช่ไหมย่อเล่นเด้งขายเนี่ยถ้าไม่เคยเรียน VIP ก็น่าจะติดตามรายการจันออฟนะครับ โอเคเขาขายไปแล้วเนาะ มัน คือกราฟมันเสียทรงนะครับมันจะ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะสามารถทำเหมือนเดิมได้หรือเปล่านะครับ แต่ทรงเนี่ยคือมันไม่ดีแล้วมันมีโอกาสที่จะย่อลงต่อครับผม AKP ควรเล่นในกรอบหรือลุ้นทะลุดีครับ แล้วแต่ความชอบครับคำถามแบบนี้นะฮะเหมือนถามผมว่า จะครับ ผมจะจีบสาวแบบเผ็ดร้อนหรือสาวหวานหรือสาวเปรี้ยวดีครับผมคือผมก็ไม่รู้สเปคนะฮะก็อันนี้ก็แล้วแต่เลยว่าชอบสาวแบบไหนโอเคป่ะ จะเล่นในกรอบก็ได้หรือจะลุ้นทะลุอันนี้ผมตอบแทนไม่ได้ว่ะแล้วแต่ความชอบแล้วแต่ความถนัดนะครับ ขอแนวโน้มมีนาหน่อยครับมีนาล่วง นะ มีนากำลังล่วงครับผมก็น่าจะมา คือมันยังไม่มีสัญญาณกับตัวนะมันน่าจะซึมลงเรื่อยๆนะครับ แนวรับจะอยู่ที่ 1.68 ครับ รบกวนขอแนวโน้มซินเทค ค่ะ ฮะ ซินเทคเหรอ SYNT โอ้มีซินเทคอีกอ่ะนอกจากซินเน็กแล้วก็มีซินเทคครับ ทุน 1.73 โอ้ โอ้ โอ้เขาซื้อตำแหน่ง V shape ว่ะ เป็นตำแหน่งของการเปิดแก็บไม่เลว นะไม่เลวนะแม่หนู <laughs> ตรงนี้สามารถรันไปได้เลยนะครับ แล้วเนื่องจากความได้เปรียบนะของต้นทุนเนี่ยคุณสามารถใช้ stop loss ที่ 1.76 ได้เลยครับแล้วก็รันแบบ สบายๆอ่ะนอนกระดิกตีนอยู่บ้านดูมันแบบรันสบายๆเลยนะฮะ อีกไม่กี่วันสมาชิกครบ2ปี ถ้าจำไม่ผิดเริ่มสมัครตั้งแต่เริ่มมีปุ่มสมาชิกเลยโอ้โหปรบมือสิครับ โอ้โห ปรบมือครับผมทุกคนนะทุกคนควรเอาเป็นตัวอย่าง <laughs> นะทุกคนควรกดสมัครสมาชิกช่อง Money Hero เพื่อเป็นการ support แล้วนอกจาก support คืออย่างนี้อ่ะผมจะบอกอะไรนะ ก่อนหน้านี้เรามีการทำข้อมูลของตัว TACC แล้วก็เล่าให้กับสมาชิกช่องฟังใช่ไหม แล้วเนี่ยอีกวันสองวันเนี่ย ผมจะเอาหุ้นที่มีลักษณะคล้าย TACC เนี่ยลงให้เป็นของขวัญกับสมาชิกด้วย เพราะฉะนั้นใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วอย่าลืมดู อย่าลืมดูผมจะบอกเลยว่าตัวนี้ใช้แผนแบบนี้ได้เลยนะ เด้งขึ้นมาขายบางส่วนล็อกที่เหลือเป็นกำไรเอาปันผลจากกำไรอะไรอย่างนี้เลย นี่เป็นของขวัญให้นะให้คุณหัวใช่ไหมคุณหัวกรุ๊ป HUA เนี่ย ผมทำเป็นของขวัญได้เลยนะสมาชิกเท่านั้นที่ดูได้ใครที่อยากจะดูก็สมัครสมาชิกได้เลยครับแค่เดือนละ300บาทเดือนละนะเดือนละ300บาทเท่านั้นเองนะครับอ๋อแล้วก็หลายๆคนสับสน VIP กับสมาชิก YouTube คนละอันนะคนละอันนะครับ VIP ก็ส่วน VIP นะครับอันนี้ก็เป็นคอร์สที่จัดเต็มรูปแบบอยู่แล้วเนาะส่วนสมาชิกเนี่ยจะเป็นการเน้นข้อมูลหุ้นรายตัวนะครับผม อาจารย์ขอแนวโน้ม HPT โอ้ เฮ้ยคุณไปได้ข้อมูลอะไรมาป่ะฮะคุณสุไทยแอร์ คุณไปได้ข้อมูลอะไรมาหรือเปล่า <laughs> เหมือนจะมีคนพาล่างเราไอ้นี่ต้องระวังนะ ไอ้ตัวเนี้ยต้องระวังนะเหมือนผมได้กลิ่นอะไรตังหงิดตังหงิดนะ HPT นะ ถ้ามันจะเอาเลยนะให้ stop loss ที่63ตังค์ แต่ให้ระวังมากๆนะเพราะว่าเจ้าเนี่ยเขาแรงนะครับอาจารย์ครับอัปเดตแอดไว้ให้หน่อยครับเมื่อวานเห็นแท่งแล้วจิตตก แอดไว้จิตตกเลยฮะมันก็ไม่มีอะไรนะ มันยังอยู่ในกรอบของมันอยู่เลยนะฮะ stop loss จะอยู่ที่ 4.06 นะครับผมอันนี้ยังอยู่ในคลื่นอยู่ครับ แต่ถ้าหลุด 4.06 ก็ตัวใครตัวมันนะฮะ TGE มีตั้งแต่ VP2 แล้วเห็นไหม ที่รันกันมาน่ะที่เขามาถามเมื่อวานน่ะคำถามท้ายๆอ่ะปิดจ็อบไปแล้วเป็นกำลังใจเพื่อนนะฮะ สวัสดีครับชอบอาจารย์ตอบคำถามมากเกี่ยวกับ EMA ดูแล้วมันน่ารำคาญลูกตาตอบได้มันมากขอบคุณครับ ชอบเวลาอาจารย์พืชตอบคำถามสนุกมากค่ะยินดีครับผมเอาหัวใจไปนะ Morning ค่ะน้องเวลา ทีม G กับ iTel เป็นยังไงบ้างคะ <laughs> เหมือนกับสบายดีไหมอะไรเงี้ย I'm good I'm okay ใช่ไหมอ่ะทีม G ทีม G เป็นยังไงบ้างไม่น่ารอด <laughs> อันนี้ยังคาสายน้ำเกลืออยู่เลยฮะ ยัง admit เนี่ยยังหาทางออกไม่เจอเลยฮะตอนนี้อาการกำลังแย่ครับเหมือนกับ vital sign ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> นะยังมีน้ำมูกตันนะความดันยังไม่ปกตินะอุณหภูมิยังสูงอยู่นะครับนี่ ดูไม่ดีครับส่วน iTel นี่ดูเหมือนจะฟื้นไข้นะดูเหมือนจะฟื้นไข้ขึ้นมาตำแหน่งของการกลับตัวทำได้ดีมากๆนะครับ ชุดนี้ก็มีโอกาสจะไปถึงโซนไม่ได้ไกลนะครับ 20.3 ประมาณนี้นะครับขอแนวโน้ม Loctech ต่อไปแล้วนะครับ BTS เก็บยาวๆที่เท่าไหร่ดีครับ โอ้ BTS ไม่น่าเก็บเลย นะไม่น่าเก็บเลยก็น่าจะร่วงลงยาวๆเดี๋ยวไปรอดูสัญญาณการกลับตัวก่อนนะครับ รบกวนขอแนวโน้มแอดทุน7บาทปาโท แนวโน้มก็ซึมเศร้า แล้วก็สุดครับผมมีอยู่แค่นี้ฮะทุน7บาทควรจะพิจารณานะครับวันเป็นไงคะ วันเป็นยังไงวันเป็นยังไงวะ งงเลยคำถามวันเป็นอย่างนี้ ปะหรือว่าบางคนก็จะเขียนแค่นี้ หรือว่าอาจจะเป็นแค่นี้ก็ได้ หรือถ้าเกิดเป็นเลขไทยก็เป็นอย่างนี้ ใช่ไหม อันนี้คือวันนะครับผมก็งงเหมือนกันมันไม่มีหุ้นมีหุ้นชื่อวันด้วยเหรอ ฮะ ONE 1มันไม่มีนะมันมีแต่ 1 E นะครับ อันนี้ก็ข้ามไปเลยแล้วกันนะอาจจะอยากจะรู้ว่าเลขหนึ่งเป็นยังไงนะ Human ทุน10 บาทปล่อยรันมาเกือบปีอยากรันไปเรื่อยๆแต่ก็จะขายเมื่อหุ้นเป็นขาลงอ่ะฮะผมควรวางแผนยังไงดีเอ้า <laughs> ผมก็งงกับคำถามเนี่ย คือคุณรู้อยู่แล้วอะนะคุณรู้อยู่แล้วทุนของคุณ10 บาทนะฮะ แล้วก็ปล่อยมันรันมาเรื่อยๆแต่ว่าเนี่ยถ้าเจอทางแยกนะครับเหมือนเนี่ยผมขับรถมานะ แยกหน้าผมจะเลี้ยวขวา เนี่ยแยกหน้าผมเลี้ยวขวา นี่คำถามคืออาจารย์ครับ แยกหน้าผมทำไงดีครับ <laughs> เหมือนแค่ถามอย่างเงี้ยเหมือนถามผมอย่างเงี้ยแล้วผมจะตอบไงดีวะก็ แผนก็คือขายเมื่อหุ้นมันเป็นขาลงครับก็มีอยู่แค่เนี้ยแค่นี้จริงๆงงว่ะ งงกับคำถาม AIT พักตัวสวยไหมครับมาดูครับ สวยถูกใจไหมฮะไม่สวยครับ อันนี้จบแล้วสำหรับ AIT นะ สอบถามหุ้น VGI หน่อยครับVGI เข้ามาใช่ไหมควรรันต่อไหมต้นทุน 1.6 นะครับ ผมขายทำไรไป 50% แล้วเหลือในพอร์ตอีก 50% จริงๆรันได้ครับ VGI เนี่ยตรงนี้รันได้ครับก็ให้ยก stop loss นะครับปัจจุบันก็จะใช้ stop loss ที่ 1.60 ครับผม โอเค จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับในคลิปนี้สนุกมากเลยนะครับกับคำถาม <laughs> หลายๆคนก็บอกว่า ชอบตอบคำถามมึนดีว่ะ <laughs> ก่อนจากกันไปนะครับเนี่ยอย่าลืมนะเรามีนัดกันที่สมาชิก YouTube นะ หลายคนก็ถามว่าสมัครสมาชิกใน YouTube แล้วให้เข้าไปดูใน YouTube หรือ Facebook คะเอ้าก็สมัครใน YouTube ก็ต้องเข้าไปดูใน YouTube สิครับ <laughs> ใช่ไหม สมัครสมาชิก YouTube นะครับเพียง300 บาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะครับคุณจะได้ดูคอนเทนต์ทุกวัน อย่างน้อยๆคือเข้ามาเนี่ยมีคอนเทนต์รออยู่แล้วประมาณ200คลิป นะ200คลิปที่เป็นข้อมูลหุ้นแบบดีๆทันสมัยเลยนะไม่ได้แบบว่าเอาเลยนะอัปเดตให้สุดๆและยังอัปเดตให้อยู่ทุกวันนะครับใครสนใจสมัครได้ครับ เนี่ย ขอแค่เนี่ยแหละ 6,081 ท่านเนี่ยสมัครแค่ 6,081 ท่านโธ่ตอนนี้นะมีอยู่ไม่กี่คน <laughs> สมาชิกเรามีน้อยแต่ก็มีนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับใครหาปุ่มสมาชิกไม่เจอแอดไลน์มาถามได้ครับที่ไลน์แอป Money Hero สำหรับวันนี้คงต้องไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย